สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องดังจากภาคใต้นะครับหลังจากที่สิ้นนักร้องหนุ่มชื่อดังจากภาคใต้เจ้าของผลงานเพลงตบให้ตายฉัตรทองมงคลทองไปอย่างไม่มีวันกลับก็ไม่มีนักร้องคนไหนขึ้นมามีชื่อเสียงโด่งดังแทนที่ฉัตรทองมงคลทองไปได้เลยในสมัยนั้นแต่ก็อย่างว่านะครับเมื่อดาวเด่นดับดาวดวงใหม่ก็เกิดขึ้นมาประดับวงการเสมอ ด้วยสายตาที่แหลมคมของนักปั้นมือทองในสมัยนั้นอย่างครูประจวบวงวิชาซึ่งได้เห็นแววนักร้องหนุ่มจากแดนปักใต้คนนี้ว่าน่าจะแทนที่ฉัตรทองมงคลทองได้เพราะว่าลีลาท่าทางการร้องลูกคอลูกเล่นจังหวะทำนองเหมือนกับฉัตรทองมาก ครูประจวบก็เลยจัดการปั้นนักร้องหนุ่มคนนี้ทันทีนักร้องคนนี้ก็คือสุดรักอักษรทองมีชื่อจริงว่านายสมบูรณ์มีพร้อม นายสมบูรณ์เริ่มต้นจากการเป็นนักร้องในวงของฉัตรทองมงคลทองต่อมาฉัตรทองเสียชีวิตคมเมืองนครนักร้องชื่อดังก็ได้พานายสมบูรณ์ไปหาครูประจวบวงวิชาเพื่อสร้างนายสมบูรณ์เป็นนักร้อง หลังจากนั้นก็ได้ไปอัดเสียงที่โรต้าในชุดหลังควายยังว่างในนามห้างแผ่นเสียงทองคำซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าชื่อสุดรักอักษรทองตั้งตอนไหนและในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฉัตรทองมงคลทองเสียชีวิตแล้วผลงานเพลงชุดที่สองของสุดรักอักษรทองก็ออกพอดีเพลงชุดนี้เป็นผลงานการแต่งของครูประจวบวงวิชาก็คือชุดไอ้หนุ่มเรืออวนอัมพาขายตัวไอ้หนุ่มสวนยางคอยน้องกลับใต้เป็นต้นเพลงชุดนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก จากนั้นสุดรักอักษรทองก็ได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วก็รับงานแสดงทั่วภาคใต้ วงดนตรีของสุดรักได้รับความนิยมสูงสุดเคยเก็บเงินค่าผ่านประตูได้เยอะมากที่สุดเกือบล้านบาทที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากนั้นเป็นต้นมาสุดรักก็ได้คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงมาโดยตลอดแต่มาในระยะหลังก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนกับสมัยก่อนพร้อมๆกับชื่อเสียงของสุดรักก็เริ่มจางห่างหายไปจากแฟนเพลงถึงแม้จะไม่ค่อยมีผลงานแต่สุดรักก็ยังคงรับงานร้องเพลงตามแต่เขาจะจ้าง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุดรักกลับมามีผลงานอีกครั้งกับผลงานการแต่งของครูเพลงระดับแถวหน้าเช่นครูชลธีทานทองครูนพนันท์ขวัญประภาครูสมโชคปานแก้วแต่ชุดนี้ก็ไม่ได้โด่งดังสักเท่าไหร่นักต่อมาหลังจากที่เลิกร้องเพลงแล้วสุดรักอักษรทองก็หันไปทำธุรกิจขายซิมโทรศัพท์และก็ทำธุรกิจด้านอื่นๆอีกหลายอย่างและก็ทำเพลงทาง YouTube แต่ไม่ประสบความสำเร็จและก็ยังรับงานร้องเพลงทางด้านความเป็นอยู่ของสุดรักก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีความเป็นอยู่สุขสบายดีจนกระทั่งสุดรักมีอาการแน่นหน้าอกเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางภรรยาจึงนำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ โดยสุดรักบอกกับหมอว่าตนเองไม่เป็นอะไรมาก แต่เมื่อมีการตรวจอาการหมอพบผิดปกติ จึงส่งต่อโรงพยาบาลทุ่งสง และสุดรักได้เกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งทางญาติก็ได้รับศพจากโรงพยาบาลทุ่งสง เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่ตำบลเกาะน้อย อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านเกิด สิริอายุได้ หกสิบสาม ปี